คูโบต้า L4018DT นะคะ คันนี้เป็นรถไร่ค่ะ เช็คสภาพพร้อมใช้งานนะคะ
ประมาทร่วมหรือเปล่า
เช็ค 300 จุด เปลี่ยนกรองถ่ายน้ำมันเครื่องเรียบร้อย
ฝ่าไฟแดงเลยครับ
เปลี่ยนซีลยกคันค่ะ
ถ้าเกิดตำรวจตั้งข้อหาอย่างที่ท่านผู้ชมแจ้งมา
อะไหล่แท้ศูนย์ คูโบต้าทุกจุด
เป็นว่าต่อไปนี้เป็นที่รับรู้กันแล้วว่าเพจสนทั่วไปฝ่าไฟแดงได้
มาพร้อมใบมีดดันหน้า ผ่านพวนตาชั่งและกระจังหน้านะคะ ยางหน้ายางหลังคู่ตัวค่ะ
แล้วถามว่าจ่ายเท่าไหร่ไม่รู้
คันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ 348,000 บาท แถมฟรียางหน้าสองข้างนะคะ เราให้เห็น
ฝ่าไฟเขียว
ยางเดิมๆคู่ตัวมาก่อน แล้วเดี๋ยวจะแถมไปสองข้าง รถสวยเครื่องเกียร์ดีค่ะวิ่งเงียบ
ครับท่านผู้ชม ระหว่างนี้
ไม่มีหอนเลย น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะคะ
เรื่องที่ละเอียดจะตาม ด้วยแสดงกัม
ลูกค้าท่านใดสนใจโทร 062-720-7248 พิกัดร้านอยู่จังหวัดพิจิตรค่ะอำเภอสากเหล็ก
ท่านผู้ชม ตำรวจจังหวัดไอจิของญี่ปุ่น ได้จับกุมชาวญี่ปุ่น 29 คน
มาทดลองขับด้วยตัวเองได้ที่จังหวัดพิจิตรนะคะอำเภอสากเหล็ก
ในข้อหาพยายามฉ้อโกงเหยื่อญี่ปุ่นจากฐานในกัมพูชา
ร้านอยู่ในซอยไม่ติดถนนใหญ่ค่ะ โทรหาได้เลย
อีกทีหนึ่ง
หรือติดต่อผ่านทางเพจ Facebook
จากฐานในกัมพูชาหรือแคนโบเดียนั่นเอง
แทรกเตอร์ชาละวันเจ๊มาลัยรถไถร้อยล้านนะคะ
บุกจับกุมคนไทยชาวเขาหลัก
ผู้ติดตาม 14,000 คนถ้าเป็นเพจหลักก็จะเป็น
ที่พวกเขาถูกส่งตัวมาจากกัมพูชา
เจ๊มาลัยแทรกเตอร์เจ๊มาลัย
และไปที่คุมขังในตอนแรก
รถไถพันล้าน
พวกเขาถูกส่งมายังสถานที่แห่งหนึ่ง
ผู้ติดตาม 15,000 คนค่ะ
ในเมืองโคนาเมะ
ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ 348,000 บาท
จังหวัดไอจิในช่วงเย็น 20 สิงหา
จ่ายเท่านี้ไม่ต้องจ่ายแล้ว
และถูกตำรวจควบคุมตัว โรงพักท้องถิ่นทันที
พร้อมใช้งานได้เลย พร้อมเล่มทะเบียน
อาซาฮีชินบุนหนังสือ
และชุดโอนค่ะ
รายงานเลย
รถไถสวยๆพร้อมใช้งาน
ตำรวจนะคะเตรียมตรวจสอบบริษัทกลุ่มชาวญี่ปุ่นกลุ่มนี้นะคะ
ติดตามได้ที่เจ๊มาลัยรถไถ ร้อยล้าน 062-720-7248 จังหวัดพิจิตร
ที่ดำเนินการฉ้อโกงทางโทรศัพท์คือมี
อำเภอสากเหล็กเท่านั้น
กันอยู่ตั้งแต่วัยรุ่น